นี่คือพื้นที่ดินถมใหม่ค่ะทุกคน พื้นที่ดินถมใหม่ แห้งแล้ง กลางเดือนเมษา และก็ไม่มีน้ำ บุ๋มปลูกฟักแฟงได้ลูกเก็บขายวันเว้นวันมาได้หลายวันแล้วค่ะ ฟักแฟงอย่างเงี้ย นี่ กองกองกันอยู่แบบนี้นะคะ ปลูกง่ายๆ ไม่ต้องทำค้าง แต่ได้ลูกได้ขายแน่นอน วันนี้บุ๋มมยุรีปลูกผักนะคะ จะพาทุกคนมาดูวิธีการดูแลการปลูกฟักแฟงที่โนนนา ให้ได้ลูกให้ได้เก็บขาย วันเว้นวัน หรือบางทีก็ทุกวันไปเลยค่ะ ถ้าปลูกเยอะกว่าบุ๋มนะคะ มาดูกันว่านี่คือรายได้ที่เราจะเก็บได้เป็นประจำ ฟักแฟงคือผักที่ขายดีของที่สวนบุ๋มเป็นอันดับสองเลยนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นผลลัพธ์ของการปลูกฟักแฟงที่โนนนานะคะ พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในสวนค่ะทุกคน อยู่ฝั่งตรงข้ามสวนเป็นฝั่งที่นานะคะ ฟักแฟงรุ่นนี้เพาะกล้าและลงปลูกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ และก็ให้ลูกเมื่อต้นเดือนเมษาเท่ากับสองเดือนในการให้ผลผลิตพอดีเลยค่ะ ผลลัพธ์สำหรับลูกฟักแฟงที่ออกมาถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ เพราะว่าปีนี้อากาศร้อนและแดดแรงมากๆค่ะ ฝนน้อย ฟักแฟงรุ่นนี้น่าจะเจอฝนอยู่แค่ประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ สังเกตอีกอย่างง่ายๆ ที่ดินตรงนี้แทบไม่มีหญ้าเลยค่ะทุกคน อากาศร้อนมากๆ และก็ดินแข็ง ดินไม่สมบูรณ์ ทำให้หญ้าแทบจะไม่ขึ้นเลยค่ะ วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาดูเส้นทางการปลูกฟักแฟงของที่โนนนานะคะ ว่าทรหดอดทนกันมาขนาดไหน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สองกุมภานะคะ เราเริ่มถมที่ดินตรงนี้ค่ะ ดินที่มาถม ดินแข็ง ไม่ถึงกับเหนียว และก็ไม่ได้เป็นดินทราย ไม่ได้เป็นดินร่วน เป็นดินแข็งขาวๆ เหมือนจะไม่มีสารอาหารเลยค่ะทุกคน เราถมที่ไว้เพื่อให้เสมอถนนเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้มีโปรเจกต์ว่าจะทำอะไร ทำให้พื้นที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าง บุ๋มก็เลยคิดว่าถ้าไม่อย่างนั้นในหน้าร้อนนี้จะเอาแฟงไส้ตันออกมาปลูก ก็เลยเริ่มทำการเพาะค่ะ รอบนี้บุ๋มทดลองใช้เป็นสอนแดงปิ่นทองนะคะ เป็นแฟงไส้ตันลูกผสม สอนแดงบุ๋มใช้เป็นประจำ ติดลูกดี ลูกอ่อนสวย เป็นที่ต้องการของลูกค้าค่ะ ผ่านไปประมาณสามอาทิตย์นะคะ ต้นกล้าของแฟงก็เริ่มจะสวย พอที่จะเอาไปลงปลูกแล้วค่ะ บุ๋มจะต้องเตรียมดินปลูก การเตรียมดินปลูกของบุ๋มก็คือการใส่ปุ๋ยคอกในหลุมปลูกค่ะ พื้นที่นี้น่าจะเป็นดินที่ไม่มีสารอาหาร แล้วก็น่าจะปลูกผักได้ยาก เพราะว่าหญ้าแทบจะไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคน ปุ๋ยคอกที่ดีก็คือปุ๋ยคอกที่เรามีนะคะ อย่างวันนี้บุ๋มก็จะใช้ขี้วัวเลยค่ะ เพราะว่าพวกบุ๋มมีขี้วัวเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีขี้หมูใช้ขี้หมู มีขี้ไก่ใช้ขี้ไก่ มีขี้แพะใช้ขี้แพะได้เหมือนกันค่ะ บุ๋มก็จะกวาดเอาขี้วัวแห้งที่อยู่ในคอกวัวสดเลยนะคะ ออกไปเตรียมใส่หลุมปลูกค่ะ ทุกสิ่งอย่างที่จะต้องใช้ก็จะขนไปจากในสวนทั้งหมดนะคะโดยรถเข็นนี่แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีปุ๋ยคอกเยอะและสามารถขนได้ในปริมาณที่มาก แล้วอยากให้ดินดี อยากให้ที่ดินถมใหม่ ดินแข็งเป็นดินที่ร่วน เหมาะกับการปลูกพืชผักผลไม้นะคะ บุ๋มแนะนำให้เอาปุ๋ยคอกอะค่ะ ไปโรยให้เต็มพื้นที่ แล้วก็ใช้รถไถดินนะคะ ไถกบ ไถปั่นทีเดียวเลยค่ะ แต่สำหรับใครนะคะ อยากใช้วิธีเร่งด่วน ทำเหมือนบุ๋มปลูกเฉพาะหลุมก่อนค่ะ ดินตรงนี้แข็งมากๆเลยนะคะ บุ๋มใช้วิธีขุดหน้าดินให้เป็นหลุมเล็กน้อย แล้วก็เอาน้ำบ่มไว้ จนน้ำซึมเข้าไปในดินจนหมดนะคะ ถึงจะเริ่มมาขุด และก็ขุดให้ได้หลุมใหญ่ที่สุด เท่าที่เราจะขุดไว้นะคะ สำหรับบุ๋มขุดได้หลุมใหญ่เท่านี้จริงๆค่ะ เพราะว่าดินแข็งมากๆ ก่อนจะใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปในหลุมประมาณนึงนะคะอันนี้บุ๋มคิดว่าน่าจะเป็นประมาณถังสีเล็กเลยค่ะ แล้วก็ใช้จอบนี่แหละค่ะ สับผสมปุ๋ยคอกและก็ดินในหลุมให้ได้ผสมกันมากที่สุดนะคะ สำหรับใครมีปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 ก็ใส่ลงไปในขั้นตอนการผสมประมาณหนึ่งช้อนแกงไม่ต้องพูนค่ะ ก่อนที่จะเอาหน้าดินเปล่าๆนะคะ มาถมกบอีกทีนึง หน้าดินที่ไม่ได้ผสมปุ๋ยเลยนะคะแล้วเราค่อยเอาต้นกล้าของฟักแฟงนะคะ มาลงปลูก แล้วก็กลบดินให้เรียบร้อย น้ำที่จะใช้รดนะคะ ก็จะขนออกไปจากในสวนเหมือนกัน หลังจากการปลูกแล้วนะคะ ในอากาศที่ร้อนและแล้งขนาดนี้ ยังไงเราก็ต้องคุมด้วยเศษฟาง เพื่อรักษาหน้าดินให้มีความชุ่มชื้น หลังจากที่ปลูกแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ มีเศษฟางคุมแบบหนาๆแล้วก็รดน้ำทุก สามถึงสี่ วันนะคะ เพราะว่าตอนที่บุ๋มปลูกอากาศยังดีๆ มีความเย็น มีความชื้นในตอนกลางคืนค่ะ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ สิบ วันนะคะ ต้นกล้าเขาจะเริ่มเป็นพุ่มสวยงามมากขึ้น ตอนนี้รากน่าจะยังเดินลงไปไม่ถึงปุ๋ยคอกค่ะ แล้วเมื่อรากนะคะ ลงไปจนถึงปุ๋ยคอก ต้นแฟงนะคะ ก็จะเริ่มโตเร็วมากๆเลยค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการนะคะ ที่บุ๋มขนน้ำออกจากในสวนเพื่อออกมาลดต้นแฟงที่โนนนาค่ะ บุ๋มจะเอาถังน้ำสิบลิตรนะคะ ใส่ในรถเข็น แล้วก็เข็นออกมา อยู่ที่ประมาณร้อยเมตรค่ะทุกคน บุ๋มก็จะเข็นออกมารดแบบนี้ทุก สองถึงสาม วันนะคะ ตอนนี้ต้นแฟงเริ่มโตขึ้นมากๆแล้วค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาตรงถนนนะคะ ก็จะชอบถามบุ๋มว่าเมื่อไหร่จะทำค้าง บุ๋มก็จะบอกว่าฤดูกาลนี้ไม่จำเป็นต้องมีค้าง ให้ต้นฟักแฟง ฟักทอง หรือน้ำเต้าก็ได้ค่ะ ตั้งแต่ที่เริ่มเพาะเมล็ดนะคะจนเริ่มมาลงปลูกที่แปลง ผ่านไปเวลา สี่สิบห้า วัน ก็จะเริ่มติดลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะ แฟงไส้ตันปลูกง่ายมากๆค่ะ ไม่ค่อยมีศัตรูพืชเท่าไหร่ สิ่งที่จะทำให้แฟงชะงักการเติบโต มียอดกูดใบหงิกนะคะ นั่นก็คือเพี้ยที่อยู่หลังใบค่ะ บุ๋มก็จะใช้เมทาไลเซียมบิวเวเรียพวกนี้นะคะ ผสมรวมกันในถัง แล้วก็มาคอยพ่นเมื่อเราเจอเพี้ยค่ะ แต่ถ้าเจอไม่มาก บุ๋มก็จะปล่อยไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะไม่ได้ลุกลาม จนทำให้ต้นแฟงตายได้ค่ะ ข้อดีของการปลูกแฟงในหน้าร้อนที่บุ๋มเห็นนะคะ ก็คือไม่มีหญ้าค่ะ อาจจะเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นดินที่ถมใหม่ ดินแข็ง ไม่มีสารอาหาร ไม่มีความอุดมสมบูรณ์อะไรเลย หญ้าก็เลยไม่ขึ้นนะคะ ทำให้บุ๋มไม่ต้องทำค้าง สามารถปล่อยแฟงให้นอนไปตามพื้นดินได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีฝนด้วยนะคะ ทำให้ต้นแฟงไม่ได้รับความเสียหายความบอบช้ำอะไรค่ะ บุ๋มใส่ปุ๋ยครั้งเดียวแค่ตอนรองก้นหลุมนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยใส่ปุ๋ยอีกเลย รดน้ำประมาณ สองถึงสาม วันต่อหนึ่งครั้งหลังจากนั้นผ่านมา สอง เดือนหรือ หกสิบ วัน แฟงก็พร้อมที่จะตัดกินตัดขายได้แล้วค่ะ แฟงไส้ตันเป็นผักบวมน้ำที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ สามารถทำกับข้าวได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารคาว คือแกงจืด แกงใส่ไก่ ลวกกินกับน้ำพริก นึ่งใส่ปลา หรือถ้าเราปล่อยให้เขาเป็นฟักแก่ขาวหม่นนะคะ ก็ไปทำเป็นของหวานได้ค่ะ ที่สวนของบุ๋มนะคะจะเก็บแฟงในตอนเช้า เก็บไปขายพร้อมกับผักอื่นๆค่ะ เมื่อเก็บออกมาแล้วนะคะ ก็จะเอามาล้างน้ำเปล่า ลูบเอาขนที่เปลือกแฟงที่จะทิ่มมือให้คันยิบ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 ออกที่จะเอาไปให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ แฟงจากที่สวนของพวกบุ๋มมีแค่ราคาเดียวนะคะ นั่นคือลูกละสิบบาท ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนๆค่ะ แต่ถ้าซื้อเยอะก็จะได้เป็นราคาส่ง หกลูกห้าสิบ สิบสองลูกร้อยหนึ่งเอาไปไว้ขายต่อ เอาไปเป็นของฝาก ใส่งานบุญ งานบวช งานทำบุญบ้านได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นขายปลีกของที่สวน ก็คือใส่หลังรถพุ่มพวงน้อย จักรยานคันนี้นี่ล่ะค่ะ เอาเข้าไปขายในหมู่บ้าน แฟงดีกว่าน้ำเต้าหน่อยนึงค่ะ หนึ่งลูกได้เลยสิบบาท รถจักรยานข้างหลังนี้ใส่ได้สิบกว่าลูกเลยค่ะ การปลูกแฟงเพื่อไว้ขายสำหรับบุ๋มนะคะ ถือว่าเป็นผักที่ปลูกง่าย โรคและแมลงน้อยหน้าฝนอาจจะต้องมีค้างให้เขา เพราะว่าหญ้าจะเยอะและก็มีโรคเชื้อรานะคะ ส่วนหน้าหนาวมาหน้าแล้งแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีค้างค่ะ แต่ก็ต้องให้น้ำที่เพียงพอ และการขายแฟงนะคะ ขายง่ายมากๆค่ะ แถวบ้านบุ๋มทำกับข้าวได้หลากหลายมากเลยค่ะ รุ่นนี้มีเท่าไหร่ไม่พอขายค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการปลูกฟักแฟงของที่สวนบุ๋มปลูกพื้นที่โนนนานะคะ ที่ดินถมใหม่ ดินแข็ง ไม่มีน้ำ แห้งแล้ง จนหญ้าก็ไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคน ดินก็ไม่มีธาตุอาหาร บุ๋มปลูกแล้วได้ลูกนะคะ แต่ก็ถือว่าสู้ชีวิตทั้งคนปลูกแล้วก็ทั้งฟักแฟงเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ที่ไม่อยากปลูกฟักแฟงขึ้นค้าง ไม่มีค้าง ไม่รู้จะทำค้างยังไง หรือมีที่ดินถมใหม่ ไม่รู้จะปรุงดินยังไง ถึงจะปลูกผักแล้วได้ผลผลิต ก็เผื่อคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ เผื่อเอาไปประยุกต์เอาไปปรับใช้ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ